ซอยหอมผักชีพี่น้อง นี่ครับเพีย ที่อุ่นไว้เรียบร้อยครับผม พริกป่นใส่ลงไปเลยใส่หมดรส ข้าวคั่วหลายๆเนี่ย เปรี้ยวนัวๆ แป้งนัว โอ้คือหลายแท้พี่น้อง ดีของเฮาครับพี่น้องขาดบ่ได้เลยนี่ ใส่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยจวดๆเลย คนมันก่อน ปาดพี่น้อง เดี๋ยวซิมันก่อนจักหน่อย ปลาลงไปเลย เติมข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ให้มันตัวๆเนี่ย หอมโรยลงไปครับ บ่ได้จัดโดนเลยพี่น้องบ่ทันได้จัดจักเทื่ออยู่เมนูนี่ไอ้เสือดาดกระทะนี่ ก็เลยลองจัดเบิ่งพี่น้อง หากินทางน้ำบ่ได้ก็หากินทางบก ฮะ ปาดพี่น้องเอ้ย ฉ่ำๆเลย ฉ่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อแบบฉ่ำๆเลยพี่น้อง เนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย มาครับผม มากินข้าวนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรกครับผม มาครับพี่น้อง นี่ครับ หากินทางน้ำบ่ได้ก็หากินทางบกแล้วพี่น้องนี่เอา ครั้งแรกพี่น้อง ครั้งแรกแล้วที่ ช่องอีสานนะครับเฮ็ดไอ้เนื้อ เสือดาดกะทะ แม่ค้าก็จ่ม บ่มีผักขายผักแพง ฉ่ำๆ เนื้อดาดกะทะฉ่ำๆนะพี่น้อง นุ่มๆเลยอะ แจ่วนี่บ่ถิ่มเลยพี่น้อง ของดีเลยอยู่นี่ ขมอำลำเลย ครับพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วครับ ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย เสือดาดกะทะ เสือดาดกะทะ เห็นในช่องอื่นเพิ่นกินครับ บ่เคยเห็นกินจักเทื่อ แซ่บ แซ่บอยู่ครับ สมเพิ่นว่าอยู่ดอก ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง นี่ ตอนนี้มันสีอิ่มเลยบ่นี่ นี่ ครั้งแรกครับ มาพริกกันน้อยๆ ครับ แล้งคักแล้งแน่พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ได้ มันทันเฮ็ดนาอยู่เดือนพฤษภาแล้ว โดนๆจัดทีนึงได้อยู่ครับพี่น้องจะให้กินดุบ่ไหว มัน อย่างนี้ นี่กินน้ำอะไร นะครับ นุ่มๆมันๆนุ่มๆเสือฮ้องให้ ดาดกระทะครับพี่น้องรสชาติมันจะแบบนี้ แซ่บพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินน้องเด้อพี่น้อง ซอยแล้วไปดาดกระทะกระทะฮ้อนดาดเลย สัตว์ครับมีไงรสนี่ ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ นี่ก็เป็นเมนูเสือดาดกระทะนะครับที่บ่าวปูเห็นใน ช่องอื่นมาเฮ็ดเลยลองมาเฮ็ดกินให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ถือว่าแซ่บครับผมถือว่าแซ่บ นะครับเมนูนี้ถือว่าผ่านอยู่ แล้วก็แจ่วขมๆพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเด้อ แซ่บเข้าท่าฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันคำอื่นว่าจะหมานบ่ครับผม สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับผม